เร็วๆเริ่มเหนื่อยก่อน
ครับ
คราวเนี้ยไอ้การที่จะเดินชันเนี่ยให้มันได้อย่างน้อยเนี่ย40 นาทีเนี่ย มันมีวิธีจูงใจยังไง ปกติเป็นไหมครับ เวลาเราเดินลู่วิ่งเนี่ย ตาเราจะมองเวลา
เวลา
มองไปกันนะโอ้ยเพิ่ง20 นาทีเองโอ้ยไม่เป็นไรไม่ได้ละ20ไม่ถึง
ครับ
ทำยังไง
ของผมใช่ไหมครับ
ครับ
ของผมเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่ยากที่สุดคือการเอาตัวเองไปอยู่บนลู่วิ่งบนลู่วิ่งไม่ยาก
อ๋อเหรอไอ้การเดินขึ้นยากกว่าเหรอ
บนลู่วิ่งไม่ยาก เดินขึ้นยากกว่าเชื่อผมเชื่อเลยว่าคุณเนี่ย scrolling โทรศัพท์อะ
<laughs>
scrolling ไปเรื่อยๆตอนเช้าหรือตอนคืนเนี่ยผมว่าแป๊บเดียวชั่วโมงนึงแล้ว
เออเออ อืม
แป๊บเดียวชั่วโมงนึงผ่านไปเลยฟึบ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 ปั๊บ
ครับ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจะเอาตัวเองขึ้นไปบนนั้นอ่ะคุณแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เวลานั่งมองบางทีผ่านไปครึ่งชั่วโมง
เออ
สำหรับผมผมแค่ใช้วิธีไม่เอา1 2 3แต่เป็น3 2 1แล้วเดินขึ้นไปเลย
มันต่างกันยังไง
มันต่างกัน
หนึ่งสองสามกับสาม
1 2 3อ่ะ4 5กลับมาดีกว่า
อ้าว
แต่3 2 1มันไม่มีเวลาแล้วศูนย์มันก็ต้องขึ้นไปแล้ว
อ๋อ แล้วถ้าเกิดมันสามสองหนึ่งลบหนึ่ง ลบ
ก็ต้องหาวิธีใหม่ๆผมรู้สึกว่ามันอาจจะใช้ไม่ได้ตลอดแต่ว่าเชื่อเหอะอย่างน้อยไอ้อันเนี้ยมันทำให้เราใช้ได้สักครั้งหนึ่ง
เออเออ เฮ้ยอันนี้น่าสนใจปกติเราจะหนึ่งสองสามเราเป็นสามสองหนึ่งเฮ้ย
ใช่ ไป แล้วผมเชื่อเลยอ่ะสักเดือนหนึ่งคุณก็จะไม่ทำเชื่อตัวเองแล้ว คุณจะไม่เชื่อตัวเองแล้วคุณต้องหาวิธีใหม่
เออ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนผมเลยผมใช้วิธีที่หลากหลายมากช่วงแรกๆเนี่ยตอนเดินอ่ะ ช่วงนั้นมันมี music festival แล้วผมก็จะฟังเพลงที่ผมจะต้องโชว์
อืมอืม ครับ
วนไปเลย เพราะว่าผมโชว์สมมติ5เพลง5 35 15นาทีผมฟังวน3รอบ
อ่าฮะ
อย่างน้อยเราได้45นาทีแล้ว
อ่าใช้วิธีนี้
ใช่ครับแต่ว่าหลังๆก็จะเบื่อแล้ว
อืม
เบื่อ ทำไงอ่ะ Netflix ครับ
อ่าฮะดูแบบซีรีส์ดูหนังไป
ดู หาเรื่องที่ชอบหาให้หมดผมมีสิ่งที่ดีสำหรับผมแล้วผมจะดูพวกการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม
การ์ตูนง่ายๆเบาสมองเกิดใหม่ในโลกต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือชื่อการ์ตูน
มันเป็นประมาณนี้ฮะลองหาดูคือหรือไม่คุณก็ลองดูละครคุณธรรมอะไรก็ได้
เหรอ
ผมเชื่อเถอะคุณดูไปแป๊บเดียวจริงๆคุณดูแป๊บเดียวแล้วมันไม่ต้องคิดเยอะ
เฮ้ยมันติดจริงเนาะ อ่า
คุณเอาไปวางตั้งเนื้อเรื่องตามไว้ฟับฟับฟับเพราะคุณเนี่ยเวลาคุณเดินอยู่บนลู่วิ่งเนี่ยโฟกัสคุณมันจะจดจ่อวินาทีต่อวินาทีต่อวินาทีต่อวินาทีไม่ว่าจะปวดขา
ใช่ หา หาสิ่งเบี่ยงเบน
ดิบเหนื่อยหิวน้ำหาเรื่องข้อให้เราลงไปเฮ้ยวินาทีต่อวินาทีผมเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นหาอะไรที่ดูอย่าไปฟังสารคดีที่มันยาก
อ่า โอเค อ่าฮะ
อย่าไปฟังอย่าไปดูอะไรที่มันยากเกินไป
โอเค
เอาที่ง่ายๆง่ายๆแบบง่ายๆเลยละครคุณธรรมฮะ
อืมอืม อ่า
จริงๆละครคุณธรรมละครสั้นพวกอะไรพวกเนี้ยการ์ตูนง่ายๆหรือสรุปข่าว
อืม
เรื่องชาวบ้าน
ครับ
คุณ list มาเลย
list มาเลย
แล้วคุณอย่าไปดูพวกนั้น สิ่งที่เราชอบเป็นนิสัยอย่างพวกคุณบางคนอาจจะชอบดูซีรีส์วาย
อ่า
คุณ ไม่ดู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 เก็บไปเลย
แล้วเพื่อที่จะมาดูตอน
เอา
เดิน
ไปดูบนเดินแล้วจังหวะที่ใจคุณเต้นอ่ะ คุณจะ
อ่าฮะ
เดินอยู่บนนี้แล้วคุณจะ มันจะมีแรงเดิน
เออ
เชื่อไหม
เชื่อ
เพราะอย่างผมได้ดูการ์ตูนในฉากต่อสู้มันจะอุ้ยเอาอุ้ยผ่านไปแบบ
เออเออ
แล้วจังหวะที่คุณกรี๊ดนั้นอ่ะ5 นาทีแล้วนะฮะ
ใช่ไหม
5 นาทีแล้ว จริงๆไหนไหนจังหวะที่พวกคุณจะวนย้อนกลับมาอีก
ถ่ายคลิปมาให้ดูด้วยนะ ช็อตนี้ชอบช็อตนี้ชอบใช่ไหมดูเสร็จปุ๊บ
ช็อตที่ชอบ ซูม
เออ ซูมซูมซูมด้วยเหรอ
ซูม ซูมแล้วไม่พอ ตัดขยี้ดีกว่า บนนั้นคุณทำไปเลย คุณทำไปเลยแต่ว่า อย่าฝืนตัวเองเยอะเกินเดินแต่อย่างน้อยเอาให้มันอยู่ข้างบนลู่
เออ เรารู้จักแฟนคลับเราดีเนาะใช่ไหม
รู้จักดีครับ
แล้วลูกเธอไม่ปฏิเสธเลยเหรอ ไม่โอเค
ไม่คือไม่เดินนะไม่ใช่ไม่ทำไม่ดูนะ
ไม่เดิน
ไม่เดิน
เออก็คือหลักๆหาสิ่งเบี่ยงเบนให้เราแบบเพลินมากขึ้น
ใช่ วินาทีต่อวินาที
แต่แนะนำอย่างหนึ่งนะอย่าดูรายการอาหาร
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
ดูเสร็จปุ๊บ หิวเหมือนกัน
ทรมานใช่
เออคราวนี้ถ้าเกิดถามเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอย่างต้าห์อู๋เนี่ยก็ยังต้องหา แบบเรียกว่าแรงจูงใจที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยเรามีวิธีคิดในการหาแรงจูงใจในแต่ละวันยังไงบ้างเซตมันยังไงแล้วมันถึงทำได้ยาว
ครับ คือผมยอมรับว่าจริงๆเนี่ย แม้แต่ในช่วงนั้นเองอ่ะปีที่แล้วผมรู้สึกว่าผมประสบความสำเร็จแต่ว่าอย่างที่คุณหมอบอกว่ามันมีกราฟของมันเนาะถ้าเรา force ตัวเองมากไปหรือเราไม่ได้ทำถูกวิธี ของผมเนี่ยพอไปทำงานหนักเริ่มไม่มีเวลาแล้วทีเนี้ย balance ตัวเองไม่เป็นแล้ว สิ่งสำคัญเลยมันคือเรื่องของไลฟ์สไตล์อย่างที่บอกไปไลฟ์สไตล์ผมเปลี่ยนแล้ว ผมเลยไปใช้วิธีที่ผิดอย่างเช่นแบบไม่ทานข้าวบ้างเลยหรืออดมื้อต่อมื้อบ้างซึ่งมันมีช่วงหนึ่งผมผอมที่สุดในชีวิตก็คือปลายปีที่แล้ว
ๆเออ ครับ
แต่ว่ามันไม่ได้ healthy เลย
อืม
ผมรู้สึกว่าร่างกายผมอ่อนแอมาก
ครับ
กล้ามเนื้อไม่มีไปออกกำลังกาย
ไม่มีแรง
ไม่มีแรง
อืม
เต้น ไม่ค่อยจะไหว ใช่ฮะแล้วรู้สึกว่าถามว่าดูดีไหมมันผอมลงครับ
อืมอืม
น้ำหนักมันลดลงครับทุกคนแต่ว่าสิ่งที่มันลดไปอย่างที่คุณหมอบอกว่ามันมีกล้ามเนื้อเนาะที่หายไปด้วยคุณหมอบอก
ครับ
30% กล้ามเนื้อ 70% ไขมัน จริงๆแล้วอาจจะมีเรื่องของน้ำในร่างกายคุณที่หายไปมันจะไม่ใช่ไขมันก็ได้
อืมอืมอืม ครับ
น้ำหนักที่ลดลงไปมันจะไม่ใช่ไขมันทั้งหมด
อืม
มันเลยผมเลยมีช่วงที่ผมสูญเสียกล้ามเนื้อไปค่อนข้างเยอะแล้วมันเกิดอาการบาดเจ็บของผมไม่ว่าจะเป็นขาหัวไหล่
ครับ
ผมเลยเลิกเลย
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนวิธีแบบเปลี่ยนทันทีเลยตอนนี้ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตผม sustain แล้วที่มันจะ ควบคุมตัวเองได้ค่อนข้างทุกคนจะเห็นว่าผมแบบว่านุ่มฟูขึ้นใช่ไหมฮะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่ผมจะใช้ชีวิตได้ยาวๆเนี่ยไลฟ์สไตล์มันต้อง balance กัน อย่างน้อยผมไม่ทำงานเนี่ยผมต้องมีเวลาออกกำลังกายให้ตัวเอง
อืม ครับ
มี cardio นิดหน่อยอย่างน้อยอยู่ห้องอ่ะกล้ามเนื้อต้องไม่มีวันหายไปเตาเผาเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม
ใช่ไหมครับ อย่างน้อยคุณต้องวิดพื้นผมนะของผมตั้งไว้วันละ100อย่างต่ำ up ขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
อย่างนั้นมันต้องทำอ่ะ สมมุติว่า คุณมีเครื่องเบนซิน300อ่ะคุณอยากเติมน้ำมันอ่ะคุณอยากเติมน้ำมันแล้วความจุคุณจุได้แค่1,200อ่ะ
อืม
วันนี้คุณอยากเติมหมูกรอบซึ่งมันการเติมหมูกรอบหนึ่งชิ้นมัน1,500
โอเค
คุณก็ขยายเตาสิ
อ่า
ใช่ไหมถ้าไปอดปุ๊บ อย่างที่บอกไปว่าเราก็จะเผาผลาญได้น้อยลงอะไรต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้มันสำคัญมาก
ครับ
มันทำให้เราแบบไม่มีความสุข อย่างช่วงนี้ผมเลยแบบว่า มาเลยไม่ได้ต้องอดอาหาร skip meal ต้องกินยาด้วยคือผมเรื่องการกินเนี่ยสมมติคุณอดอาหารป่วยปุ๊บกินยา3 มื้อไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะคุณกินข้าวแค่มื้อเดียว
ครับ
อันนี้ก็จะลำบากต่อชีวิตคุณอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับสุดท้ายครับมีตัวช่วยอะไรในการช่วยลดน้ำหนักวันนี้มาฝากแฟนๆบ้าง
ผมว่าจริงๆมันคือเป้าหมายแล้วกันครับ เป้าหมายเรามีไว้ก็จริงแต่ว่าเป้าหมายในแต่ละวันก็พอไม่ต้องเป็นเป้าหมายที่ไกลมาก เป็นเป้าหมายเล็กๆในการเอาชนะตัวเองง่ายๆเลย สมมุติว่าเราเจอขนมอ่ะ เราลองไม่กินมันไหมหรือลองเปลี่ยนมันเป็นโปรตีน อย่างเช่นผมเนี่ยหัวใจผมเนี่ย เห็นหมูกรอบทีไรเห็นไก่ทอดทีไร เราฮึบไว้ตลอดเลยนะว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงแค่เล็กๆวันนี้ เราไม่หยิบมันกินไหมเพราะเราไม่กินวันนี้เราคิดว่าเดี๋ยวเราก็กินพรุ่งนี้แต่แล้วถ้าเราไม่กินอันเนี้ย เราก็ยังสามารถกินอะไรดีๆได้หรือแม้แต่วันนี้ลองไปหากิจกรรมทำเล่นๆอย่างเช่นวันนี้พวกคุณอาจจะเดินจากที่นี่ True Digital ไปสยามพารากอน ซึ่งไม่จำเป็น <laughs> ไม่จำเป็นลองคิดลองเล่นๆแล้วกันก่อนนอนอุ้ย ไหนลองดูเบเบ้หน่อยสิ ลองดูก่อนก็ได้เปิดดูก่อนขยับตามหนึ่งทีไม่ไหวก็พอแค่นั้นเองลองเปลี่ยนไปทีเล็กๆน้อยๆตั้งเป้าหมายให้ตัวเองเล็กๆอย่าเพิ่งไปภาพรวมว่าฉันจะต้องกินเท่านี้ไปเท่านี้ภาพรวมเป็นแบบนี้ร่างกายฉันโอ้ยยังไปไม่ถึงหรอก
ครับ อืม อ่าฮะ
เอาแค่วันนี้สร้างนิสัยก่อนดีกว่า
เออหรือบางทีก็มีแอปที่ช่วยได้เหมือนกัน
ครับ
ใช่ไหมครับแอปก็คือ Weight Care ก็ช่วยได้เหมือนกัน
ฮะคืออะไรฮะ
ใช่ไหม ก็คือสามารถที่จะบันทึกอาหารของเรานะฮะการออกกำลังกายกิจวัตรต่างๆที่สำคัญคือแอปเนี้ยโหลดฟรี
ครับ ครับ
เนาะเอามาลองบันทึกกันว่าเรากินอะไรไปบ้างเพื่อที่จะคำนวณในแต่ละวันได้ด้วย
ครับ
นี่คือแขกรับเชิญ special ของเรานะครับขอเสียงปรบมือให้กับต้าห์อู๋ด้วย
ขอบคุณคร
โอัเค
บ
เดี๋ยวต้าห์อู๋อยู่บนเวทีต่อนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญ